สิบ เรื่องจริงเกี่ยวกับอวกาศที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เราทุกคนต่างรู้ดีว่าอวกาศนั้นกว้างใหญ่ ลึกลับซับซ้อน และน่าค้นหา แต่ยังมีข้อเท็จจริงมากมายเกี่ยวกับอวกาศที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ในวิดีโอวันนี้ เราจะมาเจาะลึกสิบสิ่งที่คุณยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับอวกาศ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเดินทางออกจากดาวเคราะห์โลกและบินไปในอวกาศไปด้วยกันเถอะ อันดับที่สิบอวกาศเงียบสนิท อวกาศนั้นเงียบสนิท ในอวกาศที่ไร้สุญญากาศ เสียงไม่มีตัวกลางที่จะเดินทางผ่าน ต่างจากโลกที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านอากาศ ในอวกาศเสียงไม่มีทางแพร่กระจายได้ แม้ว่าคุณจะอยู่ใกล้การระเบิดครั้งใหญ่หรือดวงดาวที่กำลังคำราม คุณก็จะไม่มีทางได้ยินอะไรเลย ดังนั้นไม่เหมือนในภาพยนตร์ หากคุณล่องลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาว ก็จะไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบที่น่าขนลุก มันเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งแม้แต่เสียงกรีดร้องก็ไม่ได้ยิน นักบินอวกาศต้องอาศัยวิทยุในการสื่อสารเนื่องจากเสียงไม่สามารถเดินทางในความว่างเปล่าของอวกาศได้ อันดับที่เก้าในจักรวาลมีดวงดาวมากกว่าจำนวนเม็ดทรายบนโลก คุณรู้หรือไม่ว่าจักรวาลมีจำนวนดวงดาวมากกว่าเม็ดทรายบนชายหาดทุกแห่งบนโลก นักวิทยาศาสตร์ได้ประมาณว่าจักรวาลที่เราสามารถสังเกตได้ในตอนนี้มีดวงดาวมากถึงหนึ่งเซ็กทิลเลียน ซึ่งก็คือเลขหนึ่งตามด้วยเลขศูนย์อีกยี่สิบเอ็ดตัว นักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่ามีดาวประมาณ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน ล้านดวงในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา และในจักรวาลที่สังเกตได้มีกาแล็กซีประมาณ สองล้านล้านกาแล็กซี เมื่อคุณคูณตัวเลขเหล่านี้จำนวนดาวทั้งหมดจะกลายเป็นจำนวนที่ไม่อาจจินตนาการได้ มีมากกว่าเม็ดทรายบนชายหาดและทะเลทรายทุกแห่งบนโลกรวมกัน การเปรียบเทียบนี้เน้นย้ำถึงความกว้างใหญ่และความลึกลับของจักรวาล คราวหน้าที่คุณไปชายหาดลองนึกดูว่าตัวเราเล็กแค่ไหนเมื่อเทียบกับจักรวาล อันดับที่แปดดาวศุกร์ร้อนกว่าดาวพุธ ถึงแม้ว่าดาวพุธจะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด แต่ดาวศุกร์กลับมีความร้อนมากกว่าดาวพุธ ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศหนาทึบซึ่งเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งสามารถกักเก็บความร้อนไว้จนเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรง บนดาวพุธจะไม่มีชั้นบรรยากาศที่จะสามารถกักเก็บความร้อนได้และมีอุณหภูมิผันผวนรุนแรง แต่ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์จะเก็บความร้อนเอาไว้ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวสูงขึ้นเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าอุณหภูมิสูงสุดของดาวพุธในเวลากลางวันเสียอีก ความร้อนที่รุนแรงนี้ทำให้ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ โดยอุณหภูมิพื้นผิวบนดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงพอที่จะหลอมตะกั่วได้อย่างง่ายดาย อันดับที่เจ็ดขยะอวกาศเป็นปัญหาที่กำลังเพิ่มมากขึ้น ขยะอวกาศหรือเศษซากในอวกาศกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ เนื่องจากมีดาวเทียม ยานอวกาศ และเศษซากจากภารกิจในอดีตจำนวนมากขึ้นสะสมอยู่ในวงโคจรของโลก มีเศษซากมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ชิ้นโคจรรอบโลก วัตถุเหล่านี้ซึ่งมีตั้งแต่สกรูขนาดเล็กไปจนถึงดาวเทียมที่หมดอายุใช้งานแล้ว โดยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึงประมาณ สองหมื่นแปด ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อยานอวกาศและนักบินอวกาศ แม้แต่เศษซากขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากก็สามารถสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงเมื่อกระทบกับพื้นโลกได้ เมื่อการสำรวจอวกาศและการปล่อยดาวเทียมเพิ่มมากขึ้น การจัดการขยะอวกาศจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการหลีกเลี่ยงการชนกันและเพื่อรับประกันความปลอดภัยของภารกิจอวกาศในอนาคต อันดับที่ หก ดาวนิวตรอนมีความหนาแน่นสูงมาก ดาวนิวตรอนเป็นวัตถุในอวกาศที่มีความหนาแน่นมากที่สุดในจักรวาล ก่อตัวขึ้นเมื่อดาวมวลมากยุบตัวลงหลังจากเกิดซูเปอร์โนวา แม้ว่าจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ก็มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ทำให้อัดแน่นอยู่ในอวกาศเหมือนดาวที่มีขนาดเล็กมาก ดาวนิวตรอนที่มีขนาดเท่ากับลูกบาศก์น้ำตาลจะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพัน ล้านตันบนโลก ความหนาแน่นที่มากเกินไปทำให้แรงโน้มถ่วงของดาวนิวตรอนมีความเข้มข้นสูงมาก ทำให้ดาวนิวตรอนเป็นวัตถุในจักรวาลที่น่าสนใจมากที่สุดสิ่งหนึ่ง ซึ่งจะพาให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของฟิสิกส์ อันดับที่ ห้า ในจักรวาลของเรามีดาวเคราะห์ที่สร้างด้วยเพชร มีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่เชื่อกันว่ามีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นเพชร เรียกว่า ห้าสิบห้า Cancri E ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้อยู่ห่างออกจากโลกไปประมาณ สี่สิบ ปีแสงในกลุ่มดาวแคนเซอร์ มีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของโลกแต่มีมวลมากกว่าโลกถึง แปด เท่า นักวิทยาศาสตร์คาดเดาว่าภายในดาวเคราะห์ดวงนี้อุดมไปด้วยคาร์บอน และเนื่องจากมีความกดดันและความร้อนที่รุนแรงคาร์บอนจำนวนมากนี้จึงอาจดำรงอยู่เป็นเพชรได้ แนวคิดเรื่องดาวเคราะห์ที่มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นเพชรทำให้ ห้าสิบห้า Cancri E เป็นดาวเคราะห์ที่น่าสนใจและแปลกใหม่มาก และเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในกาแล็กซีของเราในตอนนี้ อันดับที่ สี่ จักรวาลกำลังขยายตัวเร็วกว่าความเร็วแสง จักรวาลกำลังขยายตัวด้วยอัตราที่เร็วกว่าแสง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากพลังงานมืด แม้ว่าจะไม่มีอะไรเคลื่อนที่ในอวกาศได้เร็วกว่าแสง แต่ตัวอวกาศเองก็ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยขีดจำกัดนี้ การขยายตัวของจักรวาลหมายความว่ากาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลจากโลกกำลังเคลื่อนตัวออกไปจากเราด้วยความเร็วที่เร็วกว่าแสง ทำให้กาแล็กซีเหล่านี้ไม่สามารถเข้าถึงได้และมองไม่เห็นเนื่องจากแสงจากกาแล็กซีเหล่านั้นไม่มีทางมาถึงเราซึ่งการค้นพบครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลวิทยาและอนาคตของจักรวาลไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจักรวาลจะเติบโตต่อไปอย่างไม่มีขอบเขต ซึ่งหมายความว่ากาแล็กซีบางแห่งเราจะไม่สามารถมองเห็นพวกเขาได้อีกตลอดไปไม่ว่าเราจะเดินทางได้เร็วแค่ไหนก็ตาม อันดับที่ สาม หลุมดำสามารถทำให้เวลาเดินช้าลงได้ หลุมดำสามารถทำให้เวลาเดินช้าลงได้เนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงมหาศาล ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ทำนายไว้ เมื่อวัตถุใดเข้าใกล้หลุมดำ แรงโน้มถ่วงจะรุนแรงขึ้นจนทำให้ทั้งอวกาศและเวลาบิดเบี้ยวไป ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการขยายตัวของเวลา ซึ่งหมายความว่าเวลาที่อยู่ใกล้หลุมดำจะเคลื่อนที่ช้าลงมากเมื่อเทียบกับพื้นที่ที่อยู่ไกลออกไปสำหรับผู้สังเกตภายนอก สิ่งใดก็ตามที่ตกลงไปในหลุมดำจะดูเหมือนเคลื่อนที่ช้าลงและหยุดนิ่งใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหลุมดำทำให้การไหลของเวลาเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นเครื่องย้อนเวลาในชีวิตจริงเลยทีเดียว อันดับที่สองภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่รู้จักอยู่บนดาวอังคาร ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะคือ โอลิมปัสมอน ซึ่งตั้งอยู่บนดาวอังคารมีความสูงประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ซึ่งสูงเกือบ สาม เท่าของยอดเขาเอเวอเรสต์ โอลิมปัสมอนยังมีฐานที่กว้างใหญ่ โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หกร้อย กิโลเมตร มีขนาดใกล้เคียงกับรัฐแอริโซนาในประเทศสหรัฐอเมริกา ภูเขาขนาดใหญ่มหึมานี้เกิดจากการไหลของลาวาจำนวนนับไม่ถ้วนตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมา และมีขนาดใหญ่มากและมีความลาดชันน้อย ทำให้สามารถเดินขึ้นภูเขาลูกนี้จากตีนภูเขาไปจนถึงยอดภูเขาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ขนาดที่ใหญ่โตของภูเขาไฟลูกนี้เผยให้เห็นประวัติศาสตร์ภูเขาไฟที่ไม่เหมือนใครของดาวอังคาร แม้ดาวอังคารอาจดูเงียบสงบในตอนนี้ แต่ในอดีตนั้นดาวอังคารก็เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมายที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์มีความสนใจในอดีตของดาวอังคารมากที่สุด อันดับที่หนึ่งได้แก่สถานที่ที่หนาวที่สุดในจักรวาลคือเนบิวลาบูมเมอแรง สถานที่ที่หนาวที่สุดในจักรวาลไม่ใช่ดวงจันทร์น้ำแข็งที่อยู่ห่างไกลโลกของเรา แต่เป็นเนบิวลาบูมเมอแรง ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ ห้าพัน ปีแสงในกลุ่มดาวคนครึ่งม้า เนบิวลาแห่งนี้มีอุณหภูมิอยู่ที่ลบสองร้อยเจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าศูนย์สัมบูรณ์เพียงหนึ่งองศาเท่านั้น ซึ่งหนาวเหน็บยิ่งกว่าอุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศ ซึ่งมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบสองร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส แม้แต่สถานที่ที่หนาวที่สุดบนโลกของเราก็ดูเหมือนกลายเป็นฤดูร้อนเมื่อเทียบกับเนบิวลาบูมเมอแรง ความหนาวเย็นที่รุนแรงนี้เกิดจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเนบิวลา ซึ่งทำให้ก๊าซภายในเย็นลงขณะที่มันหลุดออกจากดาวฤกษ์ที่กำลังจะตายด้วยความเร็วที่น่าตกใจ อุณหภูมิที่หนาวเหน็บของเนบิวลาบูมเมอแรง ทำให้เป็นวัตถุลึกลับที่น่าสนใจในการศึกษาสภาพแวดล้อมของจักรวาลในอดีต และนี่คือ สิบ เรื่องจริงเกี่ยวกับอวกาศที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ตั้งแต่ดาวเคราะห์เพชรไปจนถึงสุญญากาศอันเงียบงันและขยะอวกาศ จักรวาลเต็มไปด้วยความลึกลับที่รอการสำรวจจากมนุษย์บนดาวเคราะห์โลก หากเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้คลิปของเราได้เลยค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ